จะได้ประมาณสองบาทเก้าสิบ อืม สวัสดีครับพบกับอึ่งรถไถซิ่งอีกเช่นเคย วันนี้มาดู วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด ล้อเล็ก บรรทุกมันออกจากไร่ประมาณห้าตันหกตันครับผม
โอ้กินกินบ่ได้กินคุยมันน้อยๆ กินได้มือละแก้ว พอช่วงบ่ายกาแฟยังกระทางนอนบ่หลับอย่างเดียวโอ้เป็นอย่างบุ ร่างกายบ่หายเลยนอนบ่หลับ ดีได้นั่น
ห้าสิบเจ็ดครับผม มันก้านแดงครับผมดู หน้าเริ่มร้อยแล้ว
ใส่เข้ามาโคตรดีเลย
ดูเทรลเลอร์ครับผมทำมาห้าหมื่นกว่า
ความเข้มข้นมันบ่คือกัน
โอ้โหล้อเริ่มฟรีแล้วครับผมดูห้าสิบเจ็ดถ้าเป็นล้อใหญ่เนี่ยยิ่งดีเลยนะครับผม เทรลเลอร์ไม่ต้องกลัวหักครับผมเพราะ คันซีใหญ่มากเลย ห้าสิบเจ็ดแรงครับ ต่อครับผมเสร็จแล้วมาดูทอยมันออกจากไร่ครับผม ห้าสิบเจ็ดแรงล้อเล็ก ประมาณห้าตันห้าครับผม เทรลเลอร์ตัวนี้ใส่ได้หกตัน ห้าตันห้า น่าจะได้ประมาณสองบาทเก้าสิบ อืม ดูคันซีใหญ่มากเลยครับผมหน้าแปดต้อง ต้องกลัวหัก ออกแบบสบายครับผม เครื่องรถมันก็ใหญ่ ก็ สบาย แรงดี ไปแล้วห้าตันห้า ประมาณ เมื่อวานได้น้อยกว่านี้อีกยังได้ห้าตัน แล้วก็ไปต่ออีกงานแล้วเราค่อยไปดู ห้าสิบเจ็ดขุดมันกันแล้วนะครับ ตอนบ่ายๆ
เดี๋ยวไปกู้แน่สามบาทจากเดียวเนี่ยก็ไม่ได้พอมีแห้งเลยโอ้ยหาเลย
เออ ขอแน่เด้อสามบาทอ่ะ
พออยากได้สามบาทจะให้เดียวกับมีแห้งนะเว้ย
ตามตามไปดูครับอีกนิดนึง อืม ต่อเป็นจะเป็นร่อง คลองน้ำครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับอึ่งรถไถซิ่งอีกเช่นเคย จะมีคลิปต่อๆให้ดูไปเรื่อยๆแต่ก็ไร้สาระนิดหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมีสาระ <laughs> ไปแล้ว ปูนไปแล้วครับผมเทเลอร์ไม่ต้องห่วงครับผม ไม่ต้องกลัวหักกลัวพังครับ คันซีใหญ่ แล้วเช้านี้ได้หนึ่งเที่ยวเดี๋ยว แล้วตอนบ่ายก็ ไปดู ไอ้ ขุดมันครับห้าสิบเจ็ดแล้วก็คูโบต้าห้าสิบทอยครับผม สลับกันครับผมเดี๋ยวตอนนี้ก็ไปขายขายมันก่อน เมื่อวานได้สองบาทเก้าสิบห้าวันนี้ขอสามบาท จะได้หรือเปล่า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ